นายห้างประจักษ์ชัยเตรียมฟ้องแฟนเก่าแดนเซอร์ชาย100 ล้านบาทข้อหาผิดเงื่อนไขในสัญญาห้ามเผยแพร่ข้อมูลที่ทำให้ศิลปินในสังกัดได้รับความเสียหายครับ นายประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายไหทองคำย้ำนะครับว่าในการทำสัญญาระหว่างบริษัทกับแฟนเก่าของแดนเซอร์ชายเป็นข้อตกลงร่วมกันที่ฝ่ายหญิงเป็นผู้เสนอเงินจำนวน2 ล้านบาทโดยกำหนดเงื่อนไขว่าจะไม่มีการเผยแพร่คลิปที่ไม่เหมาะสมหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาต้องเสียค่าปรับและถูกดำเนินคดีส่วนล่าสุดที่จะมีการฟ้องถึง100 ล้านบาทนั้นจริงๆไม่ได้อยากได้เงินแต่อยากสั่งสอนว่าอย่าโกหก
ฟ้องได้ครับผมฟ้องได้เยอะด้วยฟ้อง100 ล้านอย่างน้อยคุณเป็นแฟนกันใครพูดจริงไม่จริงก็นำสืบว่าในหลักฐานที่พูดกันไปกันมาตอนนั้น5 ล้านก็ไม่นะไม่ได้10 ล้านนะเอ้าแกบอกว่า10ไม่ใช่เหรอเถียงกันอยู่นั่นคือบางทีคนพูด เท็จเนี่ยพูด5 ครั้งจะไม่เหมือนกัน5 ครั้งแต่ถ้าคนพูดจริงมันต้องตรงเนี้ยผมแม่นในข้อกฎหมายผมพูดจริงผมพูดอีกครั้งผมเสียงดังได้เพราะว่าผมพูดจริงผมเห็นจริงสัมผัสเอาเครื่องตรวจ เท็จมาก็จริงเหมือนเดิม
ก่อนหน้านี้ครับโมแฟนเก่าของแดนเซอร์ชายไปออกรายการโหนกระแสนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องค่าเสียใจ2 ล้านบาทปฏิเสธว่าฝ่ายตนไม่ได้เป็นฝ่ายเรียกร้องเงินพร้อมยืนยันว่าเงินจำนวนนี้เป็นค่าเสียใจไม่ใช่การรีดทรัพย์ไม่ได้ต้องการเงินจากใครแต่ต้องการให้บอสออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ทางด้านทนายมนชัยจงไกรรัตนกุลออกมาพูดถึงเรื่องของสัญญาดังกล่าวว่าถึงแม้จะมีบางคำพูดที่อาจจะไม่ตรงกันแต่มีผลตามกฎหมายซึ่งจากการที่ตรวจสอบสัญญาแล้ว
เดียวและสัญญาฉบับนี้ไม่มีระยะเวลา
โมเข้าข่ายเสียเปรียบในสัญญาฉบับนี้นะครับ
ตรงนี้คือเป็นข้อ ไอ้สัญญาฉบับนี้เราต้องยอมรับก่อนว่ามีผลผูกพันตามกฎหมายสิทธิ์บางส่วนของโมเนี่ยมันไม่มี โมมีเป็นผู้ถูกกระทำฝ่ายเดียวและสัญญาฉบับนี้ไม่มีระยะเวลากำหนดไว้ ตรงนี้คือเป็นข้อด้อย หากโมเองเนี่ยไปพูด ให้เกิดความเสียหาย ตัวเองเนี่ยก็ต้องรับผล
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ